บทนำทำวัตรเย็น
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสการเรหิยทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาโต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
ปุพพภาคนมการ
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
พุทธานุสติ
อันธมยังมุทานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้
พุทธาภิคีติ
อันธมยังมุทาภิคีติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนตังกัมมลังวสุโร พระองค์ใด
ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทังข้าพเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
พุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าวพุทธัสสะหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าพุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใด ในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง
กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า
พุทโธปฏิคันหตุอัจฉยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
กาลันตเรสังวริตุงวัตถุเต เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
ธรรมานุสติ
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง
อากาลิโก
เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก
เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้
ธรรมาภิคีติ
หันธรรมยังธรรมาภิคีติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปัตนาตถธาริธารี
เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมังพระธรรมใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธัมมัสสะหัสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใด ในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอาชยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตเรสังวริตุงวธรรมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
สังฆานุสติ
อันธมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้
สังฆาภิคีติ
หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาภิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยธาภิโตอริยปุคลสังคเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมริยานคณังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆสาหัสมิทาโสวสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัจยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใด ในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหตุอัจฉยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป